คำทำนายหมายเลข สี่สิบเจ็ด หากภาพรวมความสัมพันธ์ตรงไปต่อนะคะ หากภาพรวมความสัมพันธ์ไม่ตรง ไม่ใช่คำทำนายของเรานะคะ เรามาเริ่มจากฝั่งของคุณกันก่อนนะคะ ฝั่งของคุณเหมือนเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ รวดเร็วฉับพลันเข้ามาในชีวิต อยู่ดีๆ คุณก็รู้สึกว่าเออสถานการณ์ของเขากับคุณเนี่ยมันคงจบลงแล้ว อย่างรวดเร็ว แล้วคุณก็ไม่โอเคเลยกับการจบนั้น คุณไม่ได้รู้สึกดีเลย คุณรู้สึกไม่เข้าใจ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับคุณ แล้วคุณก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมคุณถึง ถึงต้องจบกัน คุณไม่เข้าใจข้อนี้ เออ แล้วคุณก็ยังรู้สึกไม่เข้าใจเขาเลยอะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยลงตัวไม่ลงรอยอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ยังรอนะคะ รอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขา รอที่จะได้มีอนาคตร่วมกันกับเขา รอข้อความจากเขา ยังคงกอดเก็บนะคะ สิ่งดีๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เอาไว้ และคุณก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น พร้อมแล้วคุณค่อยไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ มีเกณฑ์ว่าคุณจะวางแผนที่จะเดินทางไปหาเขา หรือวางแผนที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าจะลุ่มๆดอนๆก็ตามนะคะ แม้ว่าจะมี energy ของความไม่โอเค แต่คุณก็มีการวางแผน เก็บเงินเก็บทองที่จะเดินทางไปหาเขาเธอไพ่บอกอย่างนั้น เออ หรือ รอเขา รอเขามาก็ได้นะ รอเขามา มีการ มี มี energy ของการทำตัวเองให้ดีขึ้น เออ เพื่อที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แม้ว่ามันจะจบนะคะ แต่คุณก็แลดูเหมือนกับว่า คุณยังแพลน ยังรอเกี่ยว เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะมีโอกาสกันอีกนะคะ แม้ว่าเส้นทางมันจะไม่ราบ ไม่ราบรื่นก็ตาม ทีนี้เรามาดูฝั่งเขากันบ้าง ฝั่งเขาเป็นยังไง โอ้ ฝั่งเขามีเสน่ห์มาก เป็นคนมีเสน่ห์เนาะ มีเมตตามหานิยมนะคะ เออ เป็นคนน่ารักอะไรอย่างงี้เนาะ และความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาก็ถูกตาต้องใจเรา ถูกชะตาเรา มีความปิ๊ง มีความครัช มีความถูกอกถูกใจเรานะคะ แอบหลงไหลหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ เขาอยากที่จะอยู่ด้วย อืม อยากมีโมเมนต์อยู่ห้องด้วยกันสองต่อสองนะคะ หรือว่าอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยก็ได้นะคะ อยากใช้เวลาด้วย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าตัวของเขาเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องปล่อยคุณให้เป็นอิสระไปก่อน และเขาอาจจะมี energy ของการที่ต้องรักอิสระก่อน เพราะว่ามีสิ่งที่เขาต้องไปเรียนรู้ ต้องไปทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเขา ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นเหมือนกับตำรารักบทใหม่อะ ที่มาทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลย อยากจะค่อยๆรู้จักด้วย ใดๆก็ตามคนเนี้ย ต่อให้ เอ่อ คุณ คุณและเขาอาจจะแบบจบกันไปแบบงงๆ จบกันไปแบบปุบปับฉับพลัน แต่เขาก็คิดถึงคุณมากนะคะ อืมๆ เขาคิดถึงคุณมาก เอ่อ คิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยมีกัน มันมีไพ่เดินทางมาตลอดเลยอะนะคะ ทั้งสองคน มองว่าไม่ใครก็ใครในนี้แหละนะคะ ก็อยากที่จะเดินทางมาหากันอยู่ ทีนี้เรามาดู energy ระหว่างกันค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็ไป โฟกัสที่การ make money เห็นพลังงานของการที่คุณก็ make money นะคะ คุณก็เก็บออมเงินเพื่อที่จะเดินทางไปหาเขา ความรักครั้งนี้เนี่ย น่าจะเกี่ยวกับการที่จะต้องทุ่มเททำเงินเพื่อที่ความสัมพันธ์ในความรักจะเป็นจริงก็ได้นะคะ อืม มีการ make money เกิดขึ้น คุณทั้งคู่ไม่ไม่ลืมกันเลย ไม่ลืมกันเลยยังไงก็ไม่ลืมนะคะ มีการคิดถึงกันก่อนนอนและอาจจะเซนส์ถึงกันได้ก่อนนอนหรือว่าเอ่อช่วงตื่นช่วงก่อนนอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงที่นอนนะคะ มีเกณฑ์ว่าทั้งคู่อยากเดินทางไปหากัน มีไพ่เดินทางมาทั้ง มีทั้งสามกองเลยนะ มันเกี่ยวกับการเดินทาง อยากเดินทางไปหากัน อยากจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ ทั้งคู่อยากกลับไปหากันนะคะ ต่อให้จบอย่างปุบปับฉับพลัน มีเหตุการณ์ที่จะทำให้ เอ่อ ต้อง ต้องจากกันแบบฉับพลัน แต่ทั้งคู่ก็ยังอยาก อยากเดินทางกลับมาหากัน เนี่ยค่ะ เป็น energy ของการเดินทาง โอ้โห เขาก็อยากเดินทางมาหาเห็นไหมคะ คุณก็อยากเดินทางไปหาเขาเนี่ยเห็นไหมคะ จะมีการ เอ่อ เดินทางกลับมาหากันนะคะ ถ้าอ่านใน energy ของภาพรวมความสัมพันธ์นี้คือ ทั้งคู่ยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เออเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณ ไพ่เล่าคล้ายกันมากๆเลย มีไพ่เลขหก ไพ่ของการกลับมา เขาก็คิดถึงคุณ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่คุณตกอกตกใจ สิ่งที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยต้องจากกันเนี่ย หรือว่าไม่เข้าใจกันเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณและเขายังไงก็จะ ไปต่อกันอะ ในความรู้สึกของทั้งทั้งคู่ แล้วก็ energy ระหว่างกันเนี่ย มันมีการที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อันนี้คือภาพรวมความสัมพันธ์นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่คำถามข้อแรกกันค่ะ เรามาเริ่มที่คำถามข้อแรกกันเลยนะคะ เห็นไพ่ของการคิดถึงกันอยากเดินทางมาหากัน อยู่ห่างไกลกัน อ้าว เรามาดูกันว่า คุณและเขาเนี่ย จะสมหวังไหม จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างที่เขาคาดหวัง หรือจะได้ไปต่อ แบบที่คุณอยากจะไปหาเขา หรือว่าได้ สมหวังเกี่ยวกับการที่จะกลับมาหากันไหมนะ มา มาดูกัน หน้าไพ่ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยนะคะ แต่จะมีการเริ่มต้นที่จะทำสิ่งนั้นให้สมหวังได้ เพียงแต่มันไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ energy มันไม่ใช่เร็วๆนี้ มันจะต้องรออนาคตอะ นานสุดเป็น สาม ปีเลยเธอนะคะ กว่าที่คุณและเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่รู้ว่าคุณจะรอเขาไหมนะคะ ซึ่งก็อาจจะเร็วสุดก็อาจจะประมาณ สาม อาทิตย์ สาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังแต่บอกเลยว่าไม่ง่าย เพราะว่ามีอุปสรรคมาขัดขวางพวกคุณเยอะมากๆนะคะ เหมือนกับมา challenge เนาะ มา challenge ใจ มาทดสอบจิตใจพวกคุณด้วยนะคะ โอ้แต่มองว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แต่ระหว่างนั้นนะบอกเลยว่ามันไม่ง่ายจริงๆ มันไม่ง่ายจริงๆ เพราะคุณและเขาจะมีสถานะที่ที่ไม่ชัดเจนกันเกิดขึ้นในระหว่างที่พวกคุณกำลังเดินทางในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะมองว่าพวกคุณจะสมหวังกันนะคะ มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เออ อืม ขอมองว่าอาจจะต้องปล่อยกันไปก่อนสักอย่างน้อยอะสามอาทิตย์ เออ ไปทำตัวเองให้ดีขึ้น หรือมันเกี่ยวกับการ make money ด้วยเห็นไพ่เงินมาโดยตลอด เห็นพวกคุณปั่นเงิน ทางฝั่งคุณก็เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ น่าจะต้องผ่านสามอาทิตย์ไปก่อนเป็นอย่างต่ำนะคะ สูงสุด สาม ปี มีเกณฑ์ที่จะสมหวังกันได้ ระหว่างเนี้ยที่เป็นช่วง ช่วงระยะ เอ่อ ระยะ สาม อาทิตย์เนี่ยนะคะ หรือว่า สาม เดือน หรือว่า สาม ปีเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดเลย ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายอะ แยกย้ายกันไปเติบโต ใช้คำนี้ แยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ เออ แล้วก็ใน ในช่วงปลายปีอะ ถึงปีใหม่อะ มีเกณฑ์ได้สมหวังกัน หรือในช่วงเลขสามก็ได้นะคะ สามอาทิตย์ สาม เดือน สาม ปีเนี่ยจะได้สมหวังกัน จะได้เปลี่ยนแปลงสถานะไปในทางที่ดีขึ้น แต่ต้องยอมรับก่อนว่า เออ ช่วงเนี้ยที่ ที่คุณกับเขาอะมีช่วงของการแยกจากเนาะ อันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นกำไรของคุณและเขาแล้วกัน ก็คือเป็นอิสระ เป็น เป็นอิสระนี่ก็คือสามารถไปทำอะไรก็ได้ ทั้งคู่ไม่ ไม่ได้ผิด เพราะว่าไม่ได้ผูกมัดกันอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะเธอ นะ ก็มองเป็นโอกาสไป คุณก็มีโอกาสได้เก็บเงิน make money แล้วก็ได้เจอผู้คนมากมาย เขาเองก็เช่นกันนะคะ มาทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ระหว่างนี้เนี่ย เขา เขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะ เห็นว่าคุณวางแผนเกี่ยวกับการเดินทาง เห็นไหมคะ ไปหาเขา เขาก็มีการคิดถึงคุณอะไรเงี้ย อยากจะรู้ว่า เออ เขาวางแผนอะไรเนาะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นจริง มาดูกัน จากหน้าไพ่มีนะคะ มีการวางแผน แต่ว่าตัวของเขาเนี่ย มันมีปัญหาเยอะมาก เขาประเดประดังเข้ามาในเวลาเดียวกัน แต่ถือว่าเขาอยู่ใน energy ที่เป็นบวกมากเลยนะ เขาสามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ เอ่อ เขาโฟกัสที่การงานก่อนค่ะ อันดับหนึ่ง เขาอยากจะมีงานที่มั่นคงก่อน แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเขาอยากจะอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อน แล้วก็ เอ่ วางแผนนะคะที่จะได้ได้ได้มาอยู่กับคุณ เพียงแต่ว่าเขาจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อน ต้องช่วยเหลือตัวเองได้ก่อน อันนี้คือแผนแรกของเขา อ่ะทีนี้แผนเกี่ยวกับคุณเนี่ย แผนเกี่ยวกับคุณนะคะ เนี่ยเปิดไพ่ใหม่มาเลย คือเขาก็มองว่าเออมันก็เป็นอุปสรรคเยอะเหมือนกันเนาะกับการที่จะจะมาแบบจะมาจริงจังกับคุณ แต่ใดๆก็ตามคุณเนี่ยยังเป็นภรรยา number one นะคะ เป็นที่หนึ่งในใจเขาเลยนะคะ ที่เขาเนี่ยไม่สามารถตัดได้ขาดนะคะ ยังไงยังไงเขาก็จะวางแผนที่จะเดินทางเนี่ยไพ่พูดเลยนะคะ เดินทางกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ นี่มาพร้อมกับความรักนะคะ เขาก็อยากจะมาเห็นไหมคะไพ่เดียวกันกับคุณเลยเขาเขาก็อยากจะมา เขาอยากจะเดินทางมาเหมือนกัน plan ของคุณกับเขาก็ไม่ได้ต่างกัน เขาก็คิดถึงแล้วก็อยากที่จะมามั่นคงด้วยนะคะ มีการเออเขาเรียกอะไรอะ commitment มั่นหมายว่าคุณเนี่ยก็คือคู่ของเขาเห็นไหมคะ Emperor Empress อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินทางมา commitment เดินทางมารำลึก ความทรงจำกับคุณ เดี๋ยวเขาจะเดินทางมานะคนเนี้ยหมายถึง plan ของเขาอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมายังไงเขาก็จะกลับมา แต่ว่าตอนเนี้ยเขาจำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสที่ตัวเขาก่อนนะ มันเป็นไพ่ของการที่เขาต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเขาก่อนเห็นไหมคะ เนี่ย นี่นะคะ ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเขาก่อน เกี่ยวกับการงานอะไรอย่างงี้ด้วย เขาต้องทำงานก่อนนะคะ โฟกัสตรงนี้ก่อน แล้วก็โฟกัสกับปัญหาต่างๆ ที่ประเดประดังเข้ามา เขาต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนค่ะตอนนี้นะคะ ใดๆก็ตามเนี่ย plan เกี่ยวกับคุณเนี่ยมันก็เป็นการที่ยังไงยังไงเขาก็จะต้องมาขอคนนี้แหละนะคะ Empress ขึ้นเห็นไหมเขาตัดคุณไม่ขาดเลยเสน่ห์อะไรต่างๆ มันดึงดูดเขามากยังไงก็ต้องเป็นคุณนะคะ จะเดินทางมาเนี่ยค่ะ นี่เดินทางกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เห็นไหมคะยังไงก็จะเดินทางมาคนเนี้ยยังไงก็มา plan ของเขานะคะเขายังคงมั่นคงอยู่กับคุณ คุณยังคือภรรยาของเขา คุณยังคือสามีของเขานะคะเลิศนะคะไพ่สวยมาก โอเค ตอนนี้เราวางใจแล้วนะคะ เราอารมณ์ดี เรารู้สึกดีแล้ว ใช่ไหมเออ คลิปนี้รู้สึกว่าเป็นคลิปที่ดีในรอบ ห้าหก คลิปเลยอะที่แบบ เออ ดูแล้วมันรู้สึกจรรโลงใจนะ เออ คลิปก่อนๆนี้คือ โอ้โฮ เรื่องอะไรดราม่ามาก แล้วก็มีคน เอ่อ เข้ามาบอกด้วยว่าเนี่ยเป็นชีวิตของเขา เป็นชีวิตของคนนั้นคนนี้ แล้วเรารู้สึก โอ้โฮ แบบ เออ มันตรงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เรานั่งๆอ่านอยู่ เราเราก็ไม่คิดว่า เฮ้ย ไปตรงกับหลายคนจริงๆ มา ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า เอ่อ เขาคนเนี้ยนะ ในตอนเนี้ย ในตอนเนี้ยนะคะ เราเรารู้แล้วล่ะว่าเขาแบบคิดถึงคุณนะคะ เขาก็อยากที่จะมาหาคุณ อยากสร้างตัวกับคุณ เรารู้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราอยากจะรู้เกี่ยวกับปัญหาของเขาเนาะ เออ เผื่อคุณจะได้ช่วยแก้ไขใช่ไหม เรามาดูปัญหาของเขาก่อนว่าตอนนี้เขามีปัญหาอะไรในชีวิตกัน โอเค จากหน้าไพ่ไม่ค่อยเห็นปัญหานะคะ ไม่ค่อยเห็นปัญหาในชีวิตเขาเลย นอกจากเขาอาจจะต้องเรียนรู้ skill ใหม่ ๆ ให้ให้เข้ากับโลกใบนี้ นอกนั้นเห็นความเป็นอยู่ที่ดี เห็นการเงินที่ดีขึ้นมากๆของเขา เห็นการที่ผลดีที่เขาทำอะ มันมันมันตอบแทนเขาแล้วนะคะ อืมๆแล้วเขาก็ปลอดภัยดี ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลย ไพ่สวยไพ่ดีนะคะ ไม่ต้องห่วง ทีนี้เรามาดูกันว่า คุณล่ะ เห็นพลังงานของคุณนั่นแหละ ที่มีการเก็บเงินใช่ไหมอ่ะคุณจะเก็บเงินได้อย่างที่คุณต้องการไหมนะ มาดูสิ เธอฉันบอกเลยว่าเธอเป็นพ่อคนเก่งแม่คนเก่งโดยแท้จริง เธอเก็บได้ เธอเก่งมาก เธอมี skill ในการเอ่อหาเงินแบบรัวๆ หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เก็บได้ เก็บได้ในเวลาที่รวดเร็วด้วยนะ มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้เดินทางด้วย ใช่ ได้เดินทางทำสัญญาทำวีซ่าทำ statement อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเดินทางอะไปไหนสักที่หนึ่งแล้วได้ไป เธอ อันนี้ไพ่เล่าเองหมดเลย ฉันถามแค่ว่าเธอจะเก็บเงินได้ไหม แต่ว่าไพ่เล่าเลยว่า เธออาจจะมีโอกาสที่ดี ได้เดินทางได้ทำวีซ่าทำเกี่ยวกับ statement เอกสารสัญญา แล้วก็ได้เดินทางแบบอย่างรวดเร็วเลยเธอ เธอจะไปหาเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ว่าเธอทำได้อะ แล้วก็ทำได้อีกอะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เดินทางไปหาเขา มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในที่ที่ดีขึ้น แล้วก็เธอหาเงินได้เก่งมาก แบบเรียกได้ว่าเธอตั้งใจว่าเธอจะเก็บล้านหนึ่งสมมตินะ แต่เธอทำได้แบบมากกว่านั้น มันมันมากกว่าล้าน แล้วมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เป็นคนดวงดีเนาะ เป็นคน เป็นคนเก่ง ไม่ใช่ดวงดีหรอก เป็นคนเก่งนะคะ Magician เป็นคนเก่ง ไม่ใช่ดวงดีหรอก ก็คือคุณ คุณมี skill มีไหวพริบในการที่เอ่อจะทำอะไรก็ได้ คุณหวังเท่าไหร่ คุณหวังไว้เลย คุณได้หมดนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คุณได้หมด ได้หมดเลย หวังอะไรได้หมดเลย เลิศ ทำไมมันเป็นคลิปดีล่ะ ดีมาก ดีเวอร์ ดีเวอร์วังนะคะ ทีนี้เรามาให้พี่ไพ่นางฟ้าพูดถึงความสัมพันธ์นี้กันนะคะ ว่าจะยังไง เธอดูฉันไม่มีคำถามแล้วเห็นไหม แสดงว่าเธอไม่ค่อยมีปัญหา แสดงว่าเธอแบบเลิศนะคะ คลิป สี่สิบเจ็ด เธอเลิศมา ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่นางฟ้าเนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณนะ แบบเออแนะนำหรือว่าอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมนะ โอเค get โอเค พอจะเข้าใจเชิงลึกของความสัมพันธ์นี้บ้างแล้วนะคะไพ่เล่าถึงอดีตก่อน แล้วก็ปัญหานะคะ เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาของการที่มีคนคนหนึ่งหรือทั้งคู่อะมีเขาเรียกว่า เป็นปัญหาที่เกิดจากครอบครัวก่อนนะคะ เช่น คนหนึ่งอาจจะยังไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นจากที่บ้านมากนักอะไรเงี้ย ให้ให้ healing ปัญหาตรงนี้ระหว่างกันนะคะ ซึ่งความอบอุ่นที่ขาดนั้นอาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้นะ พอขาดแล้วเนี่ยมันทำให้ เกิดเกิดการหลอกลวงบางอย่างจนเกิดการแยกทางกันไป เออ เกิดการหลอกลวงบางอย่างจนเกิดการแยกทางกันไป แต่เขาบอกว่าให้คุณน่ะให้โอกาสเขาอีกครั้งเถอะนะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งเถอะนะ เพราะว่าเร็วๆนี้ คุณและเขาเนี่ยจะได้เป็นที่หนึ่งของกันและกันเธอ เธอกับเขาเนี่ยเกิดมาคู่กันที่ผ่านมาที่มันมีปัญหาอะไรต่างๆ ที่คุณอาจจะโกรธ แล้วก็ไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขาอาจจะ พูดไม่หมด หรืออะไรก็ตามแต่ เออ ที่ทำให้ต้องแยกทางกัน แต่เขาบอกเลยนะว่า ให้โอกาสคนเนี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เร็วๆนี้เนี่ย คุณและเขาเนี่ยจะได้เป็น number one ของกันและกัน มีไพ่ Empress แล้วก็ Emperor ขึ้นมาเธอเห็นไหม เขาก็จะให้เธอเป็น number one เพราะเธอคือภรรยาของเขานะคะ มีเกณฑ์นะคะ ส่วนอะไรที่ผ่านมามันเป็นปัญหาครอบครัวในใจอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่นางฟ้าเล่านะคะ มันเป็นปัญหาครอบครัว เป็นเป็นปัญหาในใจเขาเอง เนี่ยค่ะ คือที่จะต้องไป healing ก่อน เขาอาจจะขาดความอบอุ่น แล้วก็อาจจะ หลงผิดอ่ะ คิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือการเติมเต็มความรักนะคะ เออ อาจจะมีการ เอ่อ ดึงใครอะไรที่ผ่านมานะ แต่ว่าไม่แล้วนะคะ หน้าไพ่เดี๋ยวนี้สวยแล้ว สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว สวยมากนะคะ ยังไงก็จะมีการ เอ่อ คือ คือโอเคแหละ มีการพลัดพรากจากลา แต่ว่า ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยให้โอกาสเขาอะอีกครั้ง ครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วเร็วๆนี้เนี่ย เดี๋ยวคุณและเขาเนี่ยจะได้เป็น number one กันนะคะ ที่ผ่านมามันเป็นแค่เหมือนกับปัญหา ทางครอบครัวในอดีตอะ เออ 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 มันเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว ไม่เขาก็เราอะ ที่ ที่ ที่มันทำให้เกิดปมบางอย่างจนอาจจะทำให้ เอ่อ พูดไม่หมด เออ พูดไม่หมดในอดีตที่ผ่านมานะคะ เออ จนทำให้ต้องแยก แยกจากลากันไปนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะได้กลับมา ทีนี้เนี่ยอ่านได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่า โอเค ถ้าไม่มีเรื่องของมือที่สามอะอาจจะหมายถึงว่าที่บ้านเขามีปัญหานะคะ ที่บ้านเขามีปัญหา แต่ว่าเขาไม่ได้เล่าให้ให้คุณฟัง ก็เลยทำให้ต้องแยกจากกันไปก็ได้นะคะ อ่านได้สองอย่างนะ เออ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเร็วๆนี้คุณกับเขาเนี่ยจะได้สมหวังกันนะคะ อืม แต่เส้นทางมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้อ่านได้สองอย่างนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาที่บ้าน หรือว่าอาจจะมีปัญหาปมในวัยเด็ก มีสองอย่างนะคะ ที่ทำให้ต้องพลัดพรากจากลากับคุณไป แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละนะคะ คุณสามารถให้เขาให้โอกาสเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอ่อกลับมาคืนดีหรือว่าเป็นที่หนึ่งของกันและกันได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณและเขาเนี่ยเป็นอีกครึ่งหนึ่งหนึ่งของชีวิตกันเลยนะ อืม มาทีนี้เรามาดูกันว่าเอ่อไพ่ Hermit นะคะ อยากจะสื่อความในใจอะไรนะคะ จากเขาถึงคุณนะ ข้อความในใจจากเขาถึงคุณผ่านไพ่ Hermit เรามาดูกันค่ะ คำแรกเลยก็คือ ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ฉันยังคงรอนะที่จะพูดคุยเคลียร์ใจกันประนีประนอมกัน อยากได้พื้นที่ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ คิดถึงนะ เลขหกมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าฉันขอเวลามากกว่านี้หน่อย ที่นิ่งๆไปอยู่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะติดต่อมานะ นี่เป็นไงล่ะ ฉันไม่เคยจินตนาการถึงอะไรที่มัน perfect ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ พวกเขาอะรอเธออยู่ใช่ไหม เขาคิดว่าคุณอาจจะมีใครๆนะคะนี่ เขาคิดว่าคุณอาจจะมีคนอื่นๆอยู่แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รักเนี้ยมันทำให้ฉันกลัวมากเลยล่ะ ฉันหมายความว่าอย่างนั้นล่ะ มีความขัดอกขัดใจนะคะ เออ เธออยากจะทำ เธอทำให้ฉันอยากจะทำอะไรที่มันไม่ดี มีความหึงความหวงนะคะ คนนี้หึงนะ เธออะเข้มแข็งจังอีโก้เหรอ ใดๆก็ตามนะ ฉันน่ะอยากที่จะเป็น ฉันต้องการเธอเนี่ย แม้จะพลัดพรากจากลา separation กันไปเนี่ยนะคะ <laughs> พูดผิดพูดถูก อ่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ยังต้องการคุณ แม้จะพลัดพรากจากลากัน ฉันยังคงไม่ได้รับคำตอบอะไรจากเธอทั้งนั้นเลย อันนี้เขาก็ เขาอยากได้รับข้อความจากเรานะ ฉันว่าฉันน่ะเสพติดเธอแล้วล่ะนะคะ สิบแปดบวกด้วยนะคะ หลงเธอหนักนะนี่นะคะ เอ่อ แต่ฉันก็ยังต้องการเวลาของฉันมากกว่านี้นะคะ เหมือนเขาต้องไปทำอะไรของเขาอยู่เนาะ ใดๆก็ตามให้รู้ไว้นะว่าฉันน่ะยังหลงรักเธอ in love เธอ หลงไหลคลั่งไคล้หลงเสน่ห์เธอมากเลยล่ะ นี่นะคะ ฉันน่ะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วหรือยัง นี่ อุ๊ย ดี ดีใจด้วยกับคนที่เจอคลิปนี้คือมันดีมากเลยอะ มันดีมาก มันฮีลใจฉันเลยอะ ฉันอ่านฉันฮีลใจมาก ฉันรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นคลิปที่อ่านแล้วดีจังเลย มัน มัน มันดี มัน fulfill ใจนะคะ เป็นคำทำนายหมายเลข สี่สิบเจ็ด ที่ ที่ ที่ดีมาก อืม หลังจากที่ โอ้โห อ่านมาตั้งแต่ รู้สึกว่า อี พี หลังๆมาเนี่ยโอ้โหดราม่ามาก อืม แต่เนี่ย โอ้โห คนคลิปนี้รีบน้อมรับไปเลย คือดีมาก ดีดีจริงๆนะคะ fulfill ใจ เติมเต็มหัวใจเหลือเกิน แม้ว่าช่วงนี้คุณจะพลัดพรากจากกันอยู่ใช่ไหมนะคะใดๆเป็นกำลังใจให้นะคะ คนนี้มีเกณฑ์ว่า เออ เป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตของกันและกันได้เลยค่ะ อืม หากใครสนใจอยากจะเรียนไพ่นะคะ มีคำถามเมื่อไหร่ถามไพ่เองได้เลย ก็สามารถมาเรียนเทคนิคแล้วก็ความหมายนะคะจาก Sherbae ได้เลย ที่มีรีวิวว่าแม่น จุดประสงค์หลักของคลาสนี้คืออยากให้ทุกคนทายได้เองอ่านได้เองนะคะ แต่ปรากฏว่าก็มีผู้เรียนทำเป็นอาชีพแล้วด้วยนะคะ แล้วคือขยันมาก ชื่นชมนางมากนี่นะคะ รีวิวตรงนี้เลยนะคะ เรียนออนไลน์ด้วยตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สนใจติดต่อทักเลยค่ะ